กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ตั๊กแตนชลดาตัดพ้อรักต่างวัยกับแฟนหนุ่มเกิดปัญหาหวั่นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง จากกรณีทางด้านตั๊กแตนชลดาได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมดอกไม้ช่อโตนะครับ พร้อมระบุแคปชั่นว่าชื่นหัวใจนะครับ แล้วก็แฮชแท็กนะครับรุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงา ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามาถามว่าใครเป็นเจ้าของช่อดอกไม้งามนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านสาวตั๊กแตนนั้นก็ได้ซุ่มปลูกต้นรักกับแฟนหนุ่ม รุ่นพี่นอกวงการ ซึ่งเขาเป็นฝ่ายเข้ามาจีบ แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัวด้วยหน้าที่การงานของเขา และอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เลยทำให้ไม่สามารถเปิดตัวได้ตอนนี้นะครับ แต่ทว่าล่าสุดนะครับทางด้านตั๊กแตนชลดาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะครับ ซึ่งก็มีปัญหานิดนึงนะ เพราะว่าด้วยการที่อายุห่างถึง เจ็ด ปีนะครับทำให้คุยกันไม่ลงตัวนะครับ มีเรื่องที่ต้องต่างคนต่างปรับนะครับ เพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยปากดีกันทั้งคู่เลยไม่ง่ายว่าต่างคนก็ไม่กล้าวางแผนอนาคตนะครับ เราจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนั่นเอง มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน